อย่าคิดว่าการปฏิบัติธรรมและทำความดีเป็นเรื่องง่าย
不要以为修行做法事就容易，
อย่าคิดว่าอาจารย์นั่งอยู่บนนี้
不要以为师父坐在这个台上来给你讲法那是多荣耀，
มาบรรยายธรรมะให้ฟังเป็นเรื่องมีเกียรติอะไรมากมายเกียรติยศนั้นเป็นของพระพุทธเจ้าแต่ความกดดันของท่านก็ใช่ว่าทุกคนที่จะทำได้
他的荣耀归于佛，但是他的压力不是每个人都能做的。
นั่นคือภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่
那是一份非常巨大的责任，所以一定要
ดังนั้นต้องมีทั้งความมุ่งมั่นตั้งใจและสัมมาสติ
发心正念啊，在你这个整个修行的道路上，
บนเส้นทางการปฏิบัติธรรมทั้งหมดของคุณ ต้องทบทวนตัวเองทุกวัน
要每天都要检讨自己
ความมุ่งมั่นตั้งใจที่ฉันเคยมีวันนี้ยังมีหรือไม่
曾经的发心，今天还有没有？
ต้องทบทวนแบบนี้ทุกวัน
每天都要去这样检查，
และยังคงต้องฝึกฝนทุกวัน
而且还要每天的如法修行，
อย่างน้อยก็ไม่ควรต่ำกว่าสองชั่วโมง
最少也不能少于两个小时。
ถ้าหากคุณคือผู้ปฏิบัติจริงๆ
如果是真正的一个修行者，最好要
ดีที่สุดคือควรทำให้ได้วันละสามชั่วโมง
要撑到每天三个小时，
แบบนั้นพวกเรา
这样我们才能
ถึงจะไม่ถอยหลัง
不退转，
ถึงจะมีกำลังวังชา
才能精力充沛，啊，才能让我们保持我们应该有的智慧，
พวกเราถึงจะดำรงไว้ซึ่งปัญญาที่ควรมี
才能让我们
ถึงจะทำให้พวกเราพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์
与佛菩萨、与师父
และท่านปรมาจารย์รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
合二为一。所以，
ดังนั้นเมื่อคุณมีความปรารถนานั้นจริงๆ
当你真正有那个愿望之后，要设定你自己一个
ต้องจัดตารางการปฏิบัติธรรมให้ตัวเอง
修行的课程表，啊，
ถึงแม้จะทำงานของโพธิในช่วงระหว่างวัน
哪怕你白天在做的所谓菩提的事业，那你的修行
แต่ตอนเย็นก็ยังต้องฝึกฝนให้เสร็จ
晚间也要去完成。我之前给大家是不是讲过，
ก่อนหน้านี้อาจารย์เคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วหรือยัง
我在
เรื่องราวที่อาจารย์เคยอาศัยอยู่บ้านของอิหม่าม
一个回族的阿訇家里住过的故事，有人听到过吗？
ในหมู่บ้านชาวหุย มีคนเคยฟังหรือยัง
对，
ตอนที่อาจารย์อยู่ในบ้านของชาวหุย
我呢，在一个回族的
อิหม่ามคือผู้นำในชุมชน
阿訇是他寺院的领头人，嗯，
ชายชราผู้นั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากแต่สถานที่นั้นอยู่ในหุบเขา
那个老人家很有修行，但是那是个山沟沟里，然后我去呢，就是对我非常好，他知道我是一个非常
ตอนอาจารย์ไปที่นั่นเขาดีกับอาจารย์มาก เขารู้ว่าอาจารย์เป็นชาวพุทธผู้เคร่งครัดมาก
虔诚的佛教徒，哎，等我找到他之后，向他请教一些东西，
หลังจากที่อาจารย์พบเขาก็อยากให้เขาสอนบางอย่าง
哎，他对我好到
เขาดีกับอาจารย์มากขนาดที่
我，
อาจารย์ภรรยาของเขาลูกของเขา
他太太、他孩子睡一个大炕，
นอนบนเตียงใหญ่เตียงเดียวกัน
嗯，那个因为我睡得很晚，啊，
อาจารย์นอนดึกมาก กำแพงบ้านของเขา
他在家那个墙上挂了一串夜明珠，
ห้อยสร้อยไข่มุกราตรีอยู่
一串夜明珠
สร้อยไข่มุกราตรีลูกประคำพวกเขาก็สวดคัมภีร์เหมือนกัน
念珠，他们也念珠，也喜欢念珠，
และชอบลูกประคำด้วย
哎，
เพราะพวกเขาใช้ตะเกียงน้ำมัน
这个因为他们是用油灯啊，油灯油灯吹了之后，那个地方特别亮，
หลังจากลมพัดตะเกียงน้ำมันที่ตรงนั้นจะสว่างมาก
所以我一直就看，
อาจารย์ก็เลยมองตลอดเวลา มันดึงดูดให้ดูจนอาจารย์นอนไม่หลับ
啊，这个看着我吸引的我睡一直睡不着，
พอฟ้าใกล้สว่างอาจารย์เพิ่งหลับลงพออาจารย์หลับแล้วพวกเขาก็เริ่มละหมาด
等天快亮了，我睡着了。等我睡着了，人家开始礼拜了。这个阿公
ตั้งแต่เช้าตรู่อิหม่ามคนนี้
一大早，
อาจารย์คาดว่าตั้งแต่ประมาณตีสี่เขาก็ไปมัสยิดแล้ว
我估计四点来钟就已经去他的清真寺了。他太太
ตอนตีห้าภรรยาของเขายังอยู่ข้างๆอาจารย์
五点钟正式就在我我的旁边，他睡觉的地方，他太太挨着我睡觉，
ภรรยาของเขานอนข้างๆอาจารย์ ตอนนั้นอาจารย์ยังเป็นเด็กอายุสิบกว่าขวบ
我在还小十几岁，
เธอทำละหมาดที่นั่นอย่างเงียบๆวิธีการปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาหนึ่งในนั้นคือการละหมาด
悄悄静静的在做礼拜。他们的一种特有的修行方式，其中一项是礼拜，还悄悄的别吵着我，
แอบๆทำโดยไม่รบกวนอาจารย์เงียบมากๆ
安安静静的。
เพราะเธอเป็นผู้หญิง
她是女人，通常礼拜是不能到寺庙的，
จะไม่สามารถไปทำที่มัสยิดได้ เป็นกฎศาสนาของผู้ชายและผู้หญิง
它是男女的这么一个教规。
ภรรยาของเขาละหมาดอยู่ที่บ้าน
他那太太在家修，非常虔诚。
ศรัทธาต่อศาสนามาก
啊，
หลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้คุยกับพวกเขาอาจารย์บอกว่าคุณตื่นเช้ามาก
后来我就跟他们聊，那你你们这个这么一大早就起，啊，听说一天有五次礼拜，
ได้ยินมาว่าหนึ่งวันต้องละหมาดห้าเวลา
啊，我问他们，你们都能做到吗？
อาจารย์ถามพวกเขาพวกคุณทำได้ครบไหม
这个男的就说，我平均一天能做到两三次礼拜，
ผู้ชายบอกว่าโดยเฉลี่ยหนึ่งวัน ทำได้สองถึงสามครั้ง
两三次不是两三个大头这样，
สองสามครั้ง ไม่ใช่คำนับสองสามครั้งนะ
是论这一次可能
ในหนึ่งครั้ง ต้องใช้เวลาละหมาดมากกว่าสี่สิบนาที
有超过四十分钟这样，啊，我太太呢说我
สำหรับภรรยาเธอบอกว่าไม่ว่าฉันจะยุ่งแค่ไหนต้องทำให้ได้หนึ่งครั้งอาจารย์ถามทำไมต้องสัญญาด้วยว่าจะทำหนึ่งครั้งเขาบอกว่าเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
不管多忙，我要保证一次。我说那你要保证一次是为了什么呢？哎，他说我身体健康啊，
พวกเขาฉลาดมาก
人是很聪明，我健康啊，
ฉันแข็งแรง
我的脑子就会
สมองของฉันก็จะดีทำอะไรก็จะดีขึ้น
顺一点，好使一些啊。
เพราะว่าผู้หญิงต้องดูแลไร่นา
因为他们家的农地都是这个女人在干，他家农活都是女人，
ไร่นาของครอบครัวเขาผู้หญิงต้องทำทั้งหมด
这个男的忙他的寺院里，还带三个孩子，
ผู้ชายจะดูแลในเรื่องมัสยิด อีกทั้งยังต้องดูแลลูกอีกสามคน สมองของพวกเขาปราดเปรื่องมาก
他们那个大脑清晰着呢。
อาจารย์ได้ทำการเปรียบเทียบแต่ละหมู่บ้าน
我在那个村子做过对比，整个那一带走过好多村子，
อาจารย์เคยไปหลายหมู่บ้านทั่วบริเวณนั้น
那里的汉族人，那个智力不如回族。
ชาวฮั่นที่นั่น ปัญญาดีไม่เท่าชาวหุย ชาวหุยได้รับการสั่งสอนมาแบบไหนล่ะ
他的回族的那种教化呢，
พวกเราไม่พูดถึงว่าการสั่งสอนศาสนาขั้นสูงสุดของเขาคืออะไรการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน
我们先不讲他最高境界的教化，就他的日常修行是每一个信仰者每天都要做的，
คือสิ่งที่คนที่ศรัทธาทำกันทุกวัน ปฏิบัติธรรมจนเป็นกิจวัตรไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหน
每天都要如法修行。就是说多忙，我这个
เวลาปฏิบัติของฉันเวลาเรียนฉันต้องทำการบ้านให้เสร็จ
修的时间、做课的时间，我一定要把这功课做完，啊，所以普遍来说，从
โดยทั่วไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายจนถึงความฉลาดอันปราดเปรื่อง
身体健康到大脑的聪明灵活，
เมื่อมาถึงวัยชรา
到这个老年的老老龄化、
ความเสื่อมของร่างกาย
身体的退化，在那个地方的回族、汉族相比，
เมื่อเทียบชาวหุยกับคนฮั่นแล้ว ชาวหุยดีกว่า
回族的更好。
ผู้สูงอายุชาวฮั่นหลายคนอาจารย์เห็นคนอายุห้าสิบกว่าปีก็มีอาการหลงหลงลืมลืมกันแล้วพออายุหกสิบกว่าปีก็เป็นโรคสมองเสื่อมกันแล้ว
很多汉族老人家，我看五十多岁就已经糊涂的不得了了，六十多岁就已经是老年痴呆症了。
ผู้สูงอายุชาวหุยหลายคนอายุเจ็ดสิบปีแล้วยังแต่งงานมีภรรยาใหม่อยู่เลยเพราะว่าสมองกับกำลังวังชายังดีอยู่
很多人家回民老爷子七十岁还娶媳妇呢，啊，就那个头脑和精力都是那么好，
มันช่างต่างกันจริงๆ
就是就确实不一样。
啊，所以这个
ดังนั้น พวกเราต้องฝึกทุกวัน
我们每天的修行
เป็นสิ่งที่สำคัญ
是至关重要的，否则你那个
ไม่งั้นความปรารถนาของคุณ
你那个愿为什么会退转？
ทำไมถึงถดถอยล่ะ
就是在于你根本不珍惜，
เป็นเพราะคุณไม่เห็นคุณค่าเลย
因为而且慢慢放
อีกทั้งยังค่อยๆปล่อยไป
放就放下了，放就放下，
ปล่อยไปก็กลายเป็นละเลย
放到最后
ละเลยจนผลสุดท้ายฉันไม่ทำแล้วสุดท้ายฉันไม่ฝึกแล้ว
我不做了，最后我不练了，最后我不信了。
สุดท้ายฉันไม่เชื่อแล้ว
这次
โอกาสครั้งนี้
的机遇乃至今生的机遇就这样
โอกาสของชีวิตนี้ได้พลาดไปแล้ว
错过去了，岂不可惜啊？
ไม่น่าเสียดายเหรอ
啊，所以我们要日常的这个
เราจึงต้องฝึกปฏิบัติธรรมเป็นประจำ
修行，
นี่มันสำคัญมาก
这个功课是特别的重要。我还所以以后就希望我们
อาจารย์ยังหวังว่า ลูกศิษย์ทั้งหลาย
每个弟子，在这个一日三餐之前，
ก่อนที่จะทานอาหารทั้งสามมื้อ
先
อธิษฐานก่อน
祈祷，
ขอบคุณพระพุทธเจ้า
感恩佛陀。哎，弟子
ข้าพเจ้าชื่อจุดจุดจุด
某某，我要
กำลังจะทานข้าวแล้วขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีอาหารทาน
愿天下众生要想到众生
ให้คิดว่าสรรพสัตว์มีอาหารกิน ให้คิดว่าพุทธรัศมีแผ่ไปทั่วโลก
啊，要想到佛光洒遍这个世界，啊，
ขอให้โลกสงบสุข
愿世界和平，
ขอให้ทุกคนมีงานทำ
愿人人都有，
คิดแบบนี้
要这样想一下，啊，还要想到
ให้นึกถึงเปรตวิสัยภูมิ
饿鬼道，
คุณอย่าคิดว่าเปรตวิสัยภูมิน่ากลัวนะ
饿鬼道，你别说饿鬼道多可怕呀！
หลังจากพ่อของคุณเสียชีวิตแล้วถ้าหากไม่ได้ไปสวรรค์หรือนรก
你爹死了之后，如果没上天也没入地，就在那飘着呢。
ก็คงล่องลอยอยู่ที่นั่นแหละเขาคงทรมานหิวโหยไม่เจอแสงสว่าง
他在那又苦又饿又见不得阳光，你难道不会给他喂一碗水喝吗？你会怕他吗？
คุณจะไม่ให้น้ำเขาสักถ้วยเหรอ คุณจะกลัวเขาไหม เขาไม่ทำร้ายคุณหรอกให้คิดแบบนั้น
他不会伤害你啊。要想到，
ถ้าไม่ใช่เพราะปัญหาเรื่องความสะอาด
啊，如果不是因为卫生问题的话呢，哎，
ก็หว่านข้าวไปข้างนอกสักหน่อย
适当的往外撒一点饭，撒点水，
สาดน้ำนิดหน่อย
这饭是咱吃的饭，是咱们喝的水才行。哎，这个众生都能想到，这个过程本身就是修行，
ข้าวคือข้าวที่เรากิน น้ำที่พวกเราดื่ม ทุกคนย่อมคิดได้ ว่าขั้นตอนนี้ก็คือการฝึกปฏิบัติธรรมเรากำลังหยิบยืมคนอื่นมา
本身在就在借用人家而提升自己的慈悲心呐，
เพื่อยกระดับเมตตาจิตของตัวเองเป็นเรื่องดีจะตายไปพวกเรายังไม่ไปทำอีกเหรอ
这多好的事啊！我们还不去做，
พวกคุณปฏิบัติแบบนี้ได้ไหม
大家能这样执行吗？对，要想到众生，
ใช่ ต้องนึกถึงสรรพสัตว์
哎，
ก็คือทุกสัปดาห์
每一个礼拜，每一个礼拜就是所谓一个礼拜
หนึ่งสัปดาห์ก็คือเจ็ดวันใช่ไหม
就是七天嘛，是吧？大家懂得这一个礼拜这个名字是怎么来的吗？
พวกเราเข้าใจไหมว่าคำว่าหลีไป้มาจากไหน
天主教、基督教，
ศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ทุกวันอาทิตย์
他们每一个礼拜天，
วันแรกของสัปดาห์
礼拜的第七天，
พวกเขาจะอธิษฐานร่วมกัน
进行集体的祷告、诵念、
อ่านท่องและร้องเพลงสรรเสริญศาสดาของพวกเขา
歌颂他的主，是那样的一个日
ก็จะทำแบบนี้ในวันนั้น
子。大家都去礼拜去了，礼拜他的主去了，礼拜他的神去了。
ทุกคนไปนมัสการศาสดาของเขาไปนมัสการพระเจ้าของเขาพวกเราล่ะ
我们呢，也可以感恩
ก็สามารถขอบคุณนมัสการพระพุทธเจ้าของพวกเราไง
礼拜我们的佛呀。
คุณเห็นไหม
你看这两大教做的都比我们好。
สองศาสนานี้ทำดีกว่าพวกเราอีก
所以我们这个所谓信佛的人，并没有把每天的这个
ดังนั้น ผู้ที่เรียกว่าศรัทธาในพระพุทธศาสนาแต่ไม่ได้กระทำการอันให้ความเคารพ
修行的这种恭敬信仰、感恩的这个活动，啊，用于这个整个日常的时时光里头，
ศรัทธาและสำนึกในบุญคุณ ร่วมไปกับการใช้ชีวิตประจำวัน ต้องปฏิบัติ
要用起来，
พวกเราถึงจะมีความเชื่อมั่น
我们才有信。
ผู้สูงอายุที่นับถือศาสนาคริสต์หลายคน
好多基督教的老人家，
ถึงคุณจะไม่เชื่อในศาสนาคริสต์แต่กลับทำให้คุณรู้สึกตื้นตันใจ
你就不信基督教，挺感人的，挺感动人的。那天
วันนั้นที่สวนสาธารณะต้าอันไทเป
在台北大安公园，啊，我在走八卦，
อาจารย์เดินปากว่าที่นั่น มีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง
有个老人家，我一看，
อาจารย์เห็นว่า
就像送情报的，
เขาเหมือนเจ้าหน้าที่ส่งสารหอบเอกสารประชาสัมพันธ์ในมือ
手里拿着一大摞宣传材料，
กวาดสายตามองไปทุกที่
眼睛到底打量一道，
รู้เลยว่าเขาต้องการแจกเอกสารให้คนอื่น
要往外派发他就很大大方方去跟每一个人，我们在走着八卦，
เขาเข้าไปคุยกับทุกคนอย่างใจกว้างพวกเราเดินปากว้ากันอยู่ตามปกติแล้วถ้ามีคนทำอะไรอยู่จะไม่มีใครกล้าเข้ามารบกวนแต่เขาไม่ใช่อย่างนั้นเขายื่นเอกสารให้และพูดว่าพระเจ้ารักคุณและจะทำอย่างไรก็รับไว้เถอะพระเจ้ารักเรา
一般人说人家正在干什么，你不要去打扰他不，他给你吗？我爱你，你说这个怎么着收下吧？我爱咱你还不收啊？
คุณยังไม่รับไว้อีกเหรอความใจกว้างของเขาแบบที่มอบความสุขให้คนอื่น
哎，人家那种大方，那种多给一个人一种喜悦感，
ชาวพุทธหลายคนทำไม่ได้
佛教徒好多做啊。你这样修佛法的话，
ถ้าปฏิบัติธรรมแบบนี้
啊，何况世人
โลกนี้ก็จะมีแต่ความเมตตากรุณาความเป็นมงคล
都会变成啊慈悲的、吉祥的，啊，
ที่สำคัญคือการเพิ่มขึ้นของความเมตตากรุณาในจิตใจและความฉลาดของตัวเราเอง
关键是我们自己呀，内心的那种慈悲智慧的增长，我们那种福德的增长。
การเพิ่มพูนโชคลาภวาสนาของพวกเรา อย่ามัวแต่รอให้คนอื่นบอกว่ามีสร้างวัดที่ไหนฉันจะไปบริจาคเงิน
不要光等着说，啊，哪里建庙了我去捐点钱，啊，人家做法事了我跟着溜一圈，
หรือมีคนจัดพิธีบุญฉันก็ไปเข้าร่วม แบบนั้นก็ได้บุญเหมือนกัน
嗯，那个也有功德了。
แต่ที่มากกว่านั้นคือการสะสมบุญในทุกวัน
更多的是日常的积累，啊，容易自己的生命，
ล้อมรวมไปกับชะตาชีวิต
容易生活，
ล้อมรวมไปกับ การใช้ชีวิตประจำวันของตนเอง
容易生活，啊，在修南传禅法的人，那个数息
ผู้ที่ฝึกแบบนิกายเถรวาท ระหว่างนั่งสมาธินับลมหายใจ
啊，禅法的时候，
ระหว่างหายใจเข้าออกล้วนนึกถึงพระพุทธเจ้า
一呼一一一吸之间，都在想到佛，所以佛法这么多，
ธรรมะมีมากมาย เราต้องเลือกเอง
我们自己要进行一个抉择，啊，
มีผู้ปฏิบัติธรรมบางคนฝึกด้วยวิธีที่แตกต่างกัน
有些同修修的不同的法很多，掺在一起，
แล้วนำมาฝึกรวมกัน
有些法
บางวิธียังนับว่าเป็นธรรมะที่ถูกถ่ายทอดลงมาวิธีการปฏิบัติบางอย่างอาจไม่เอื้อกับการปฏิบัติของคุณ
它还是算是佛法传下来，有些法可能并不利于你修行。哎，有些法是因为某种基础，有些法就是那一段修
วิธีการปฏิบัติบางอย่างอาจต้องมีพื้นฐานบางอย่างวิธีการปฏิบัติบางอย่างเหมาะสำหรับฝึกแค่ช่วงหนึ่งหลังจากนั้นไม่ควรฝึกหลากหลายมาก
之后不能碰，太多种啊，所以现在大家跟我修，
ตอนนี้ทุกคนมาฝึกตามอาจารย์
就按照现在我所教的，
ก็ทำตามที่อาจารย์กำลังสอนโดยเฉพาะใจของคุณ
尤其是你的你的心
บนความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ
啊，你的发心呢，要开始回归到最。
ต้องกลับไปยังสภาวะตั้งใจในแรกเริ่ม